ค่ะสวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะแอดมินนะคะเอื้อยเขียวชาแนลนะคะท่านผู้ชมนะคะมื้อนี้แอดมินนะคะ ก็มาตามงวดวันที่สิบหกตุลาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบห้าหวยรัฐบาลไทยนะคะ สูตรพ่อเฮงนะคะ สูตรต่ำอิดแม่นแม่นเลขเด่นนะคะ เลขวิ่งนะคะ เข้าทุกงวดนะคะท่านผู้ชมนะคะแอดมินก็มาตามต่องวดนะคะ ว่าพ่อเฮงจะได้เลขเด่นตัวไหนเนาะนะคะ เลขเด่นเพิ่นเข้าทุกงวดนะคะท่านผู้ชม
แต่ว่างวดนี้มันสิเป็นจังได๋จังว่า
อืม งวดนี้ก็เบิ่งไปซะก่อนนะคะแนวทาง
เบิ่งกัน
เมื่อบางหันวิ่งเอียงพอ
มันมีสามมีมีสองมีสามมีศูนย์
มันเข้ามันเข้าสามสองบ่คือเข้าหยัง
มันเข้าศูนย์ทีเดียวเออ
เข้าศูนย์มันออกศูนย์ห้าเนาะ
เออมันออกห้าศูนย์
มันออกห้าศูนย์นะคะท่านผู้ชมเฮาก็เบิ่งเป็นแนวทางเลขล็อกเลข อืม ของตาเฮงนะคะงวดนี้เพิ่นก็มั่นใจคือเก่าเด้อนะคะสำหรับแนวทางของเพิ่นนะคะ
นี่งวดมันออกสามแปดแปดสาม
ไว้รัฐ เมื่อรัฐบาลไทยนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าเฮาก็
ซ้อน มันรู้มาออกแปดสามอีกใช่ไหม
นี่นะคะ ของยายเน่าจะได้เลขเด่นตัวใดวุว่าเราถามเพิ่นด้วยนะคะเอาสูตรตำอิดพ่อเฮงนี่แหละ
อันนี้วันที่ วันที่สิบหกกันยามันเดือนห้ามันบอก ห้าหกบ่มันออก หกห้าเจ็ดเจ็ดห้าเออมันออก
ออกหา มันออกหาเจ็ดเอาซื่อๆเลย
นี่ นี่นั่นเขา ผิดแต้มเดียว
อันนี้เป็นเฮ็ดสูตรไปแล้ว
อันนี้วันที่หนึ่งตุลา
ใจพอหนึ่งตุลา
นี่เลย
มันก็เข้าเอียง
เรียนมันมาเรียนสองเรียนศูนย์สามเรียนศูนย์มันเข้าแต่ศูนย์
มันเข้าศูนย์ห้าบ่
เออมันเข้าศูนย์ห้าศูนย์นี่นะ
โอ้ยศูนย์เจ็ดเนาะเจาะให้ศูนย์เจ็ดออกศูนย์ห้า
อืมศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ ได้มาซื้อศูนย์ สามศูนย์ศูนย์สามนี่เด้ซื้อไว้เนี่ย
อืม
ยิ่งไว้อยู่นี่
ไปเขาเลขเจ็ดจ้อยเนาะโอ้เลขอันนั้น
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
หามันหามันมาสามนี่ก็ถือโป๊ะ
อืม
ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ก็คือ วันที่สิบหกตุลาป่ะเนี่ย
สิบหกตุลาคมนี่เขาเฮ็ดตรงๆ
บนหลายสวยเต้น
งวดนี้บ่
ว่าดีละนี่เลย
เอาปากกามาสีกัน
มันได้เขาทำสูตรบ่
เด่นเก่าบ่
ได้เก้ากับแปด
เอาความคือเขาเก่า
นี่ได้สูตรเลย คือว่าเห็นว่า คำนวณออกมามัน มันได้แปดกับเก้าเก้าสองตัววะได้ตัดออก
อันนี้ลักอันลักหน่วยอันนี้ลักสิบ
เออ เอออันนี้รักสิบ
ลักสิบสามตัวลักหน่วยสี่ตัวนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าเขาก็เอามาเป็น
รักหน่วย เออนี่ มา
แนวทางก่อนเนาะ
มันคำนวณออกมามาได้เก้าสองแปดกับเก้าเก้าสองตัวได้ตัดออกตัวหนึ่ง
สิบหก ตุลาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะท่านผู้ชม
ตัดเก้าออกตัวหนึ่งเหลือแต่แปด ตัดเก้าออกตัวหนึ่งมันก็เหลือได้แปดกับเก้า
อืม
เราจับคู่กับเมี่ยงแก่ดีละ
อืม
ใช่ละ เก้าสอง เก้าห้า
อืม
เออ
มีเด่นเก้า
เก้าสี่เออเลขมันชนกันเก้าห้านี่มันชนกัน
มันมันชนกันบ่พอสองแถว อืม
เลขตัดออกแถวๆนี่
ตัดออกไปก่อนนะคะท่านผู้ชมมันก็มีอยู่แค่เก้าสองเก้าห้าเก้าสี่เก้าห้าเอาเก้าห้าชนสองครั้งเนาะ
มันเดียวเท่านี้เออ เก้าสี่เออ เออ
เก้าสองเด่นเก้ามันบ่ได้งวดเด้เด่นเก้ากับแปดนะคะ
เออ ได้เก้ากับแปด
เอาก็เอาสอง
บ้านนี้จับลักแปดได้บ้านนี้
แถวนะคะ อืม
แปดสอง
อืม มันเหลืออยู่แถว
แปดห้า
อืม
แปดสี่ แปดห้าเออมันมันมัน
อืม
มันเลขมันชนกันได้ตัดออกตัวนี้เดี๋ยวอยู่เดี๋ยวอยู่หก
ต้องเหลืออยู่จักแถวไป เหลืออยู่หกตัวเด่นบ่
เดี๋ยวอยู่หกตัว
อืม ก็มีเก้าสองแปดสองเก้าห้าแปดห้านะคะเก้าสี่บ่
อืม เออนี่แหละนี่
แปดสี่เพราะว่าเลขแถวนี้เป็นหลักหน่วยถ้าเกิดท่านผู้ชมก็เอามาจับเบิ่งเนาะ
หนึ่งสองสาม สี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเดี๋ยวเลยหกตัว หกชุดนี่ละชุ่มเด่นมันก็มีเท่านี้เก้าสอง
อื ม
แปดสองแปดห้า เก้าห้า
เด่นสุดๆก็เป็นเก้าห้า
อืม
สูตรสูตรตามีดพวกเฮงนี่ก็พลาดยากได้เลขเด่นเนาะเข้าทุกงวดนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าบางครั้งเขาก็บ่ไก่จ่อยหันมาเบิ่งเลขเด่นพอเฮงนี่เข้าเด้อนะคะ
เออเด่น นี่ตัวเด่นมัน นี่แหละ
บางเทื่อก็บ่มักบ่ไก่เด้ครั้งเทื่อเฮาเฮาเก่งเลขบ่เข้านะท่านผู้ชม
เออ แต่ว่ามันจะเป็นอะไรขนาดรอบนี้
อืม
แต่ว่าบ่บ่พลาดนะแต่เก่า
อืม บ่พลาดเนาะตักงวดนี้บ่พลาดเพราะว่า
เรียน เรียนเก้ากับแปดเท่านั้นล่ะจับคู่กับมีแค่ เก้าสองเก้าห้าเก้าสี่แปดสองแปดห้า แล้วก็แปดสี่มีเท่านี้ล่ะ
แปดสี่ ก็เป็นทั้งหมดมีหกคู่เด่น
นี่คู่เรียนที่เลขมันชนกันนะ
อืม เลขส้นกันเนาะพ่อ
ที่ตัดออกเลยช่วงนี้นี่ ช่วงนี้มันตัดออก
มันอันซึ่งว่ามันชนกันจังซี่เฮาก็มาพิจเบิ่งเด้เพราะว่ามันส้นเก้าห้า
อืม
เฮาก็เอาเด่นเก้าห้าเลยเด้มันมันส้นเก้าห้ากับอีหยังเนาะนี่ ส้นเก้าห้าตัวเดียวมันบ่
แปดห้าเออนี่แปดห้ากับแปดห้านี่เลยแปดห้าแปดห้า
โอ้
เก้าห้าเก้าห้านี่เลย แต่ว่าตัวบนส้นกับมีแค่เก้าสองแปดสอง
มันมันเคยออกชนนี่ไหมพ่อนี่นี่ตัวชนเก่าแต่เก่ามันมันมันเข้าเต็มเต็มเลยเห็นบ่ชวดที่ว่ามันมาชนแปดสามเห็นบ่
เออ เออนั่นละ อันนี้
นี่แต่ยิ่งคนวงกลมไว้โดดพอสี่คู่เด่นโดด
เออ
เพราะว่ามันนั่นมันก็บ่ไหลบ่ไหลตัว
เออบ่บ่หลายตัวดอก
โอ้หกหกลืม หกคู่หนึ่งเด้ล่ะเก้าสี่กับเก้าแปด
หัวคู่ เออหัวคู่นี่ละแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวร่องมันเนี่ย
อืมนี่หกคู่
ตัวร่องเด้อนี่เด้อ
อืมอันนี้ตัวร่องแปดสี่เก้าสี่นะคะตัวร่อง
เออ นี่ละคู่เด่นมันก็ได้
แต่ว่าคันวิ่งลูดนั่น ก็วิ่งเก้าเนาะวิ่งเก้า
คือว่า
รองแปดนะคะ
แถวนี่มัน
บนล่างบนล่าง
มันมันตัวเดียวกันได้ตัดออกไปได้แถวนี่ แถวนี้ตัดออกไปเลยมันตัวเดียวกัน
เด็กมันมาชนกัน
เออเลขชนกันเดี๋ยวจะ แถวใต้เก้าสองเก้าห้าเก้าสี่นี่เท่านี้แหละ
อืม
แปดสองแปดห้าแปดสี่ มีมีมีเท่านี้ละ
อืม
ตัวเด่นมัน
หกเก้า ห้าหกเนาะ
เนี่ย
อัน งวดวันที่สิบหกนะคะตุลาคมนะคะท่านผู้ชมเนาะเป็นเลขเด่นของตาเฮงนะคะท่านผู้ชมถ้าเกิดท่านผู้ชมชื่นชอบนะคะก็ไปเป็นแนวทางเด้อนะคะมาล้านเปอร์เซ็นต์หวยรัฐบาลไทยนะคะอันนี้หวยไทยหวย
แต่ว่ามันเกิด
มันคนละหวยหวยนั่นก็เขา
อันนี้อันนี้อันนี้หวยไทยอัน
อันนี้หวยไทยนะคะ อัน อันหวยลาวเพิ่นก็เข้าดีนะคะ
เอออันนี้อันนี้หวยรัฐบาลนั่น
อันนี้หวยรัฐบาล
มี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 เท่านี้ละ
อืม มีเก้าสองเก้าสองเก้าห้าเก้าสี่
เก้าห้าเก้าสี่ แปดสองแปดห้าแปดสี่มีเท่านี้
อืม มันก็บ่ละอันบ่หลายตัวดอกนะท่านผู้ชมเพราะนะเฮาก็
เพราะอะไรตัวคือว่า เลขตัวนี้มันมันมาตัวเดียวกันเลยตัดออกไปเลยนี่
อืม
ตัดออกไปเลยตัวนี้คือว่าเก้ามันมาสองตัวนะ
อืม ก็เก้ามาสองตัวเนาะ
อืม
แต่ว่าเด่นเก้า
อืมเล่นเก้ารองแปด
อืมเด่นเก้ารองแปดนะคะท่านผู้ชม
อืม
แล้วก็พิจารณาเบิ่งนะคะท่านผู้ชมเนาะสำหรับเลขของอันพ่อเฮงนะคะนี่ ของคนนี้นะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะท่านผู้ชมเพราะว่าเก้า เก้าสองเก้าห้าเก้าสี่นะคะ แปดสองแปดห้าแปดสี่มีหกคู่เด่นเด่นสุดๆสำหรับงวดวันที่ สิบหกตุลาคมนะคะท่านผู้ชมเนาะ
สมมติมันตัดออกไปแล้วมันเลขมันชนกัน
เลขวิ่งเพิ่นก็วิ่งเก้า วิ่งเก้ากับแปด
มันสิมาหรือบ่มาหรือสิรุดหรือสิเข้า
ทุกเที่ยกับเขาเลยล่ะเนาะ
เขาจะว่าเขาทุกวันละ
อืม
เลขวิ่งวะ
กับเขาทุกงวดนะคะเลขวิ่งกับเขาทุกงวด
แต่ว่า เขาเลข ลักหน่วยเขามาเป็น ให้เลขลักหน่วยเขาคือว่าเขาเต็มๆได้นะ
อืม
ถ้าเรียกเก้าสองเก้าห้าเก้าสี่นี่จะนี่แปดสองแปดห้าแปด สี่นี่จะนี่ เขาเป้าวะ
ขายน้ำไปขาย
ไปก็ว่าไปแล้วครับ
มันเดี๋ยวขึ้นไป ไม่หาป่ามาไปแล้วนั่น จะซื้อกินไหม
เขามาคือหาเก้าเก้าห้างวดนี่ เขาเลขล็อกพอดีเนาะ
อืม คือว่าแถวนี้แถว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 นี้
แต่ซื้อกินบ้าเดียว
มันมาตัวเดียวกันเลขมันชนกันได้ตัดออกไปเลยนี่ชั่วโมง
อืม
แต่มันเหลืออยู่หกคู่นี่ นี่เท่านี้ละ
อืม คนหมดลัง เพราะว่ายังไม่ที่เลขกันเลขเก้านี่ เก้าเป็นหกหกเป็นเก้าก็ได้ได้งวดนี้เพราะว่ามันเป็นตามสูตร
อืม อืม
หวยพอเฮงนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าเขาก็มักคือเก่าหรือว่ามันใจคือเก่า
เอา
นี่เด้อนะคะท่านผู้ชมถ้าเกิดชื่นชอบวันสูตรตำยิดพ่อเฮงนะคะ มาร้านบาเซ็นสูตรเพิ่นนะคะ มาร้อยเปอร์เซ็นต์ร้านเปอร์เซ็นต์นะคะ เอาก็ไปเป็นแนวทางนะคะสำหรับงวดวันที่ สิบหก ตุลาคมนะคะท่านผู้ชมเนาะอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภก็ได้เด้อในงวดวันที่สิบหกนะคะ เด่นสุดๆมีอยู่หกคู่เด่นเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมนะคะเลขเด่นเลขวิ่งเลขลูดของคน
หันมาสองท้ายเนี่ย
ตองวดตองวดนะคะ
หันมาสองท้ายก็มีจะเก้าสองกับแปดสอง หันมาหาท้ายก็มีเก้าห้ากับแปดห้าก็ได้ สี่ท้ายก็มี เก้าสี่แปดสี่มีเท่านี้
สี่เก้า โอ้ นี่ตัวนี้แต่ว่ามันมาชนกันสามแถวเนาะ
อืม ซึ่งนี่มันชนกันมันตัดออกไปได้
เลขเลขงวดนี้ไม่เยอะนะคะท่านผู้ชม
ตัดออกไปได้ช่วงนี้
อ่ะถ้าเกิดท่านผู้ชมชื่นชอบก็ตามนะคะท่านผู้ชมเนาะนะคะ สำหรับสูตรคำนวณของพ่อเฮงนะคะ สูตรตำอิดเพิ่นนะคะท่านผู้ชม ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ